ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 18 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เอาละยังไงงานนี้กรีนวูดควงเดมเบเล่ซิลส์ดาวซัลโวลีกเอิงนะ โดยการนี้เมสันกรีนวูดควงคู่กับอุสมานเดมเบเล่ในการที่จะคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของลีกเอิงในฤดูกาล 2024 โดยผลงานนะครับผม 21 ประตูในครั้งนี้เท่ากันก่อนนัดที่ 34 เกมจะปิดฤดูกาลกรีนวูดของโอลิมปิกมาร์เซย์ทำไปได้มากถึง 19 ประตูก่อนที่ดาวเตะชาวอังกฤษจะกดอีก 2 ประตูในชัยชนะเหนือแบรงค์ 4-1 ทำให้จบฤดูกาลด้วยผลงาน 21 ประตูในครั้งนี้ ขณะที่เดมเบเล่เองของปารีสแซงต์แชร์แมงเองยิงเพิ่มไม่ได้นะฮะในชัยชนะเหนือโอแซ 3-1 ทำให้สถิติในการยิงประตูอยู่ที่ 21 ประตูเท่าเดิมและก็ครองดาวซัลโวลีกเอิงร่วมกันนี่จะเป็นรางวัลดาวซัลโวสูงสุดของลีกครั้งแรกของทั้งคู่ในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของฝั่งเดมเบเล่นี่จะเป็นอีกรางวัลหนึ่งหลังคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลไปก่อนแล้วและนี่เป็นครั้งที่ 16 ในหน้าประวัติศาสตร์ของผู้เล่นปารีสแซงต์แชร์แมงคว้าดาวซัลโวสูงสุดและก็เป็นครั้งที่ 10 ติดต่อกันตั้งแต่ที่ฤดูกาล 2015 ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเมสันกรีนวูดน่าสนใจไม่ใช่น้อยต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะมีโอกาสจะย้ายกลับมาแมนยูหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบาร์เซโลนาพร้อมจะขายฟาตีในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้อันซูฟาตีเตรียมจะหาสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังบาร์เซโลนาพร้อมจะปล่อยแนวรุกไว้2ปีรายนี้ออกจากทางทีมไป ซึ่งเดียริโอสปอร์ตรายงานข่าวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วว่าบาร์เซโลนาเองนั้นกำลังทำงานร่วมกับจอร์จเมนเดสตัวแทนของอันซูฟาตีเพื่อจะหาทางปล่อยแนวรุกไว้2ปีออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยฟาตีเองมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายมาแต่ช่วงต้นฤดูกาลแม้ว่าพวกเขาจะฟิตกลับมาแล้วก็ตามทีและก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความขยันในการฝึกซ้อมจนถึงตอนนี้ก็ตามทีแต่ว่าสิ่งนี้ไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสในการลงสนามของเขามากมายสักเท่าไหร่นักตามการรายงานจากคณะของระบุเลยนะว่าบาร์เซโลนาตัดสินใจที่จะปล่อยฟาตีออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ และทีมอาซูการาน่าเองนั้นก็กำลังทำงานร่วมกับทางด้านของเมนเดสตัวแทนของนักเตะที่เพิ่งจะหาทางออกสำหรับแนวรุกไว้2ปีรายนี้โดยเป้าหมายของบาร์เซโลนาก็คือการปลดล็อกค่าจ้างของฟาตีโดยเฉพาะการขายนักเตะด้วยราคาที่ไม่แพงนักหรือแม้แต่การยกเลิกสัญญาเพื่อจะอำนวยความสะดวกในการที่จะย้ายสังกัดหรือว่าอาจจะมีการปรับโครงสร้างสัญญาและก็ปล่อยแนวรุกไว้2ปีรายนี้ย้ายทีมแบบยืมตัวเหมือนเคสของซามูเอล อุมจิตี้หรือว่าเกรมองลองเล่ก่อนหน้านี้ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะน่าสนใจนะถ้าเกิดว่าผีจะดึงฟาตีเข้ามาร่วมทีม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงของดีที่ผีแดงไม่เห็นค่ามาดริดจ่อที่กระชากอดีตแข้งแมนยูร่วมทัพดีลคืบหน้า 90% แล้วโดยการนี้ของดีที่ผีแดงไม่เห็นค่านะครับเมื่อเรอัลมาดริดนั้นจ่อจะกระชากแข้งอดีตแมนยูนะฮะมาร่วมทัพโดยดีลเนี่ยคืบหน้าไปถึง 95% แล้วโดยราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสโมสรแกร่งแห่งศึกลาลิกาสเปนตกเป็นข่าวในการกระชากตัวอัลบาโร เฟอร์นันเดสอดีตแข้งปีศาจแดงแมนยูที่ปัจจุบันย้ายมาเล่นให้กับทางด้านของเบนฟิก้าในพรีเมราบริกาโปรตุเกสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้ดีลระหว่างอัลบาโร เฟอร์นันเดสกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นมีความคืบหน้าไปมากกว่า 90% แล้วโดยที่ยอดทีมแห่งถิ่นซานดิเอโกเบนาเบลเองนั้นต้องการจะนำแข้งเก่ากลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งหลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในปัจจุบันสำหรับอัลบาโร เฟอร์นันเดสย้ายจากแมนยูนะผมไปร่วมทีมเบนฟิก้าแบบยืมตัวในตอนแรกก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมแบบถาวรด้วยค่าตัว 5.1 ล้านปอนด์หรือประมาณ 224 ล้านบาทในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายนะฮะแต่แมนยูไม่ยักกระสนซะอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูสร้างสถิติหายนะมากมายโค้ชอาโมริมได้กล่าวบางอย่างที่น่าประหลาดใจซึ่งอันนี้แดนทรีแมนยูสร้างนะครับผมสถิติที่เลวร้ายหลายครั้งหลังจากที่แพ้เชลซีมา 0-1 ในรอบ 37 ปีของพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามโค้ชอาโมริมยังคงมองเห็นสัญญาณเชิงบวกในครั้งนี้เมื่อคืนนี้แมนยูพ่ายต่อเชลซีไป 0-1 ที่แซมฟอร์ดบริดจ์ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกรอบ 37 ปีกับความพ่ายแพ้ทำให้ปีศาจแดงนั้นรั้งอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนโดยมี 39 แต้มพวกเขาต้องประสบกับบันทึกที่ไม่พึงประสงค์มากมายที่เกิดขึ้นซึ่งแมนยูพ่ายเป็นครั้งที่ 18 ในฤดูกาลนี้ซึ่งส่งผลให้แมนยูนั้นพ่ายเป็นครั้งที่ 18 ในฤดูกาลนี้นี่เป็นผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสรนับตั้งแต่ฤดูกาล 1973 ที่พวกเขานั้นตกชั้นไม่เพียงแค่นั้นทีมแมนยูเองยังผ่านเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมนัดต่อไป โดยที่ไม่ได้ลิ้มรสชัยชนะในลีกในประเทศเลยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายนับตั้งแต่ช่วงปี 1990 ซึ่งแมนยูเองก็เกือบจะยอมแพ้ในพรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนแล้ว 8 นัดหลังสุดที่พวกเขาเก็บได้เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นไม่มีทีมใดในลีกที่ได้แต้มน้อยกว่านี้อีกแล้วโดยทีมของโค้ชโรเบน อาโมริมยังคงต้องตามหลังกลุ่มไฟ 5 อันดับแรกนะฮะที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ประมาณ 27 แต้มอะไรก็ตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่ทั้งหมด 44 แต้มในยุคของพรีเมียร์ลีกแมนยูเองไม่เคยตามหลังไกลขนาดนี้มาก่อนเลยนะซึ่งตัวเลขที่แสดงเห็นได้ว่าแมนยู มักจะประสบปัญหาในการหาทางแก้ไขปัญหาแนวรุกอยู่เสมอ นั่นคือสโมสรที่ล้มเหลวในการทำประตูในครึ่งแรกใน 26 นัดในฤดูกาลนี้มากกว่าสโมสรอื่นใดตลอดหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่น่าสังเกตก็คือเป็นครั้งที่ 2 ในฤดูกาลนี้ที่แมนยูนั้นพ่ายแพ้ 3 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้ในยุคของการแข่งขันนี้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพ่ายแพ้เพียงแค่ 3 นัดติดต่อกันในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นแต่ไรก็ตามหลังจากที่พ่ายต่อเชลซีโค้ชบริเวณเองก็ยังคงมองเห็นสิ่งต่างๆมากมายแมตช์นี้ช่วยให้ผมนั้นเลือกผู้เล่นตัวจริงสำหรับนัดชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้มันคงจะเป็นความผิดพลาดที่ถ้าจะให้ผู้เล่นบางคนลงเล่นก่อนนัดชิงชนะเลิศ 10 วันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ โดยโค้ชอาโมริมได้กล่าวบอกว่าการแข่งขันกับเชลซีช่วยให้เขานั้นเลือกผู้เล่นตัวจริงสำหรับนัดชิงชนะเลิศในยูโรปาลีกกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในครั้งนี้ได้โดยนอกจากนี้แล้วโค้ชชาวโปรตุเกสคิดว่านักเตะของแมนยูจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ตัวเขากุนซือวัย 40 ปีรายนี้ก็ได้กล่าวเสริมนะว่าน่าเสียดายที่ผมชนะเพียงแค่ 6 นัดจากทั้งหมด 25 นัดที่คุมทีมมีบางอย่างผิดปกติกับวิธีการของเราฉันคิดว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กลยุทธ์แต่เป็นทัศนคติของผู้เล่นและก็วิธีการที่เรานั้นจะจัดการกับแรงกดดันเราจะต้องตอบสนองให้มากขึ้นและหลังจากที่แพ้เกมหลังจากสิ่งที่ผมผ่านมาผมก็ไม่รู้ว่าสโมสรแห่งนี้ต้องปรับปรุงอะไรบ้างไม่ใช่แค่ในสนามเท่านั้นแต่รวมไปถึงเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยเรามีเงื่อนไขที่ดีกว่าในการแข่งขันที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังตัวกลางก็แสดงความผิดหวังว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ยากลำบากมากเลยนะเราเองนั้นไม่ได้อาจจะซ่อนความจริงที่ว่าสโมสรเล่นได้แย่มากเมื่อเทียบกับระดับของแมนยูเราเองก็ละอายใจเมื่อย้อนกลับไปที่อันดับการลงเล่นในยูโรปาลีกทำให้ทีมนั้นไม่มั่นคงทั้งทีมควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ผมจำไม่ได้นะว่าครั้งสุดท้ายที่ได้เล่นใน 90 นาทีในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนเนี่ยคือเมื่อใดกันแน่หลังจากที่พ่ายแพ้กับทางของฝั่งเชลซีแมนยูเองก็จะมุ่งความพยายามทั้งหมดนั้นไปที่การเตรียมตัวสำหรับรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่สนามซานมาเมชหรือบิลเบาในวันที่ 12 พฤษภาคมเวลา 02:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยโดยที่เรียกว่าผู้ชนะนะฮะในเกมยูโรปาลีกเนี่ยจะต้องผ่านเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าที่หวังเอาไว้นั่นเองครับก็ไม่รู้ว่าแมนยูนั้นจะผ่านรอบสุดท้ายนี้ไปได้หรือไม่นะฮะแต่คิดว่าความหวังความทุ่มเทและกำลังใจเราต้องไปเชียร์กันในนัดสุดท้ายของแมนยูกันทุกๆคนครับสู้นะฮะแมนยูของเรา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวม สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ